ได้ตัวใหญ่หลายก็เอาขึ้นยากเนาะครับ ปลาบึกตัวนี้200โล ชาวบ้านเพิ่นหว่านได้เด้อครับผมถืกแหเพิ่น
เอาครับเนี่ย ผู้ใดสิได้ปลาบึก150 160 170โลครับรุ่นเอา
นี่แหละครับ ที่เพิ่นได้ เพิ่นว่า ทีมงานขอนแก่นว่าซั่น ตัวบักใหญ่เลยตัวนี้200โล จังกึงขนาด
ครับพี่น้องปลาบึกยักษ์เขื่อนอุบลรัตน์ครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นคู่มันครับ ตัวส่ำกันกรมประมงเพิ่นลากขึ้นได้ครับ เพิ่นก็สิฟ้าวเอาขึ้นรถไปปล่อยเด้อครับผม เดี๋ยวมันสิขาดอากาศ
บอกแล้วว่าอย่าเอาหลายเอาหลายแล้วมันยาก
จังหวะเขามาเด้อครับ ถ้าผู้ใดเคยไปเขื่อนอุบลรัตน์สิรู้ว่า สิมีสองไฟแดงก่อนฮอดเขื่อน ตอนนั้นคือรถติดยาวเลยครับ ของผมก็มานั่งกินข้าวก่อนเด้อครับซื้อตำบักหุ่ง ปิ้งไก่เข้ามาเบิ่งคน ยืนเรียงกันสายหลายเลยครับผม กินข้าวแล้วก็มายืนเบิ่ง แต่เขาเจ้าเริ่มลงแล้วเด้อครับ เขาเจ้าจ่อไว้แล้วตอนนี้
ไปมา ปาดคน
คือนาทีที่ผมถ่ายรูปอยู่นี่ อ้ายเลาเอิ้นเขาลงแล้วครับ เทื่อสิย่างออกไปเอาแห อยู่ทางนอกเทื่อสิเข้ามา เขาเจ้าลงได้หลายแล้วครับ จนเอาปลาขึ้นจนว่าแล้ว มาบ่ทันเขาเจ้าครับ ไอ้เพชรไปก่อนแล้ว แล่นลงไปก่อนหมู่แล้วซุมผมกับพ่อกับแม่ก็มาทีหลัง เบิ่งครับข้างล่าง
ใส่ปล่อยใส่
มาก่อนหมู่ ได้ตัวเดียวว่าซั่นหว่านแหบ่แตกไอ้เพชร ม่วนกุ๊บครับจังหวะนี้ จักไผเป็นไผล่ะครับ ตัวนี้คือเพิ่นเอาขึ้นได้หลายแล้วเด้อครับผม จังหวะซุมผมลงมาเพิ่นเอาขึ้นจนว่าแล้ว ได้ผู้ละสองละสามแล้วครับ ได้ใส่กระสอบปุ๋ยกันทั่วหน้าแล้วนี่ก็ตัวหนึ่งลากขึ้นมาเลยเมื่อกี้นี้ จังหวะพ่อเพิ่นลงไป
จับหางไอ้เพชร
เอิ้นไอ้เพชรไปเอาครับ
หางเจ้าจับหางเลยค่อยจับแห
แหนี่ได้มาสองแต้มครับ นี่คือแหสุดท้ายแล้วครับที่ว่าได้ หลังๆมาก็เริ่มบ่ได้กันแล้วครับ ที่เห็นเขาได้หลายๆก็คือเขาเจ้าลงก่อนครับ ตัวนี้พ่อเลาฟุกไปหว่านถืกซื่อดอก เพราะว่าจังหวะเนี่ยคือมันเบิดแล้วครับปลาตัวนี้พ่อเลาหมานนะครับบ่หมานก็คือจังหวะนี้เบิดแล้วบ่ได้ปลาแล้ว
มันถึงสี่ห้าตัวมันได้ไปว่างั้น หลุดแล้วเด้อ
ใส่มา2แต้มนี่ถือว่าหมานครับเพราะว่าลงมาหลังเพิ่นหมานเลยแหละ
ปลาสวายไง ปลาบึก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  ถือกี่ตัวได้สองตัวมันค้าแห
พอแล้วน่าสิไปวานถือจุดที่ว่าเขาเจ้าลงบ่ทันฮอดพอดีครับ
ระวัง
มาถือ4ตัวว่าซั่นได้2ตัว
โอ้คนสี่ตัวปู
จังกึ่งแล้วครับมัน
ตัวใหญ่
ความวุ่นวายกำลังเกิดขึ้นเลยครับตอนนี้ เบิ่งในหน้าน้ำ
เอาเฮ็ดจังได
จักหน่อยก็คือ บ่มีหม่องลงครับผม ย่างหัวตำกันนะคน บ่ต่ำกว่า 2-3 พันคนนะครับบ่ต่ำกว่านะครับ เบิ่งขึ้นมาแต่ละแห
โอ้ยปรากฏ
ปลากดตัวงามๆครับใส่มีแต่เกือบซ้ำแขนซ้ำแขนเลยครับปลากด ตัวงามขนาด ครับแต่ยังมีหลงเหลือพอได้อยู่ครับแต่ตัวบ่ใหญ่คือแรก
โอ้โห
ๆผมซ่อนแต่ปลาบึกใหญ่แรกๆแล้วครับเพิ่นได้กันจังคัก ทั้งบึกใหญ่ทั้งสวายชะโด กระโห้
มา
ปลาตองตาย เอาขึ้นกันเป็นราวๆเลยครับ เบิ่งจังหวะลากแหขึ้นมาแต่ละเทื่อครับผม
ปล่อยมันได้อยู่ ข้าปลาหมูปลากันอย่างนะ
นั่นเต็มแหเลยพี่น้องเอ้ย แหแรกปลดบ่ทันเบิดอยู่แหสองมาอีกแล้ว แหสองบ่ทันเบิดอยู่แหสามมาอีกแล้วเบิ่ง จังหวะแต่ละแหมีแต่ รุ่น20-30 โลเลยครับพี่น้อง จังคักขนาด
โหดโพ
ตอนแรกผมว่าสิไปถ่ายคลิปเต็มๆ
จังคัก
บ่ได้ถ่ายครับก็คือ
เต็มกระสอบ
ปลดปลาอย่างเดียวเบิ่งแต่ละคนครับได้ขึ้นมาต
ปอดั
วนี้ผู้เพิ่นลงก่อนนะครับ เพิ่นได้ตัวใหญ่ๆจังซี่คือเพิ่นลงไปก่อน
ปอด พ่วงเดียวพอเลย พ่วงเดียวพอเลย
จังหวะนี้ก็เริ่มเบิดแล้วครับ เพิ่นก็เริ่มกลับบ้านกันแน่แล้วล่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2เลยครับผมเริ่มกลับบ้านกันแล้ว ตัวนี้กระสอบที่2ครับที่ผมเอามาเทลง
ตัวเดียว จังคัก
เบิ่ง จังกึงขนาด ตัวนี้อ้ายเพิ่นน่าจะมาแต่ก่อนหมู่ครับ2กระสอบเด้อครับของเพิ่น จังหวะนี้ครับผมถ่ายปลาหน่อยอยู่ ผมบ่ได้เบิ่ง พออยู่ขวามือครับแบะขึ้นมาเจอหน้ากล้องผมพอดี ทิ่มเบ้อลงบัดนี้ป๊อดเบิ่ง กัดแขวยุ่มดากเอาขึ้นเลยเลยครับจังหวะนี้ จักไผเป็นไผแล้วครับตอนนี้ เริ่มเมื่อเริ่มกลับกันแล้ว บ่ายโมงบ่ายสองเริ่มกลับมันน้อยเสือแดงในกระสอบนั่นก็บ่ธรรมดาเด้ครับ จังขนาด
โอ้
มีแต่คนซอยให้กำลังใจล่ะครับตอนเอาขึ้น
จัง
ก็สิลำบากแน่ล่ะ ตอนเอาขึ้นนี่ลำบากอยู่ครับผม บ่คือตอนลงเด้อครับ
เอาแตหัวตัวนั้น ยังอีก ขอดก่อนก็ได้ขอดแล้ว
เริ่มทยอยกลับคนกำลังมาก็มีครับ ตัวนี้ก็มัด
ครับ
ห้อยเลยครับผม ผมก็สิแบกเอากับไอ้เพชรสองคน ขอแล้วก็เอาปลาใหญ่ครับเราขวงเอาปลาใหญ่
คน <laughs> จังแห้ง
จังกึงขนาดครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งคน
ขึ้นไปข้างเทิงมันคือไก่แท้วะ
มีจังหวะหนึ่งหลายกว่านี้เด้อครับ แดงเต็มหน้าน้ำเลยล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นปิดประตูเขื่อนปีละเทื่อเด้อครับนี่
สุดยอด จังคัก
เพิ่นสิเอาพันธุ์ปลาออกไป ขยายพันธุ์ข้างนอก ปลามันขังอยู่ตรงหน้าเขื่อนนี่ครับผม
ยัง บ่ทันไทยบ่นี่
ไป กลับบ้านครับตอนนี้คือยกแรกครับ
ครับ
ยกที่สองเอาขึ้นไปแล้ว ตอนนี้ผมซ้ำดาราครับผม คนขอถ่ายรูปสุดทาง
บอกแล้วว่าอย่าเอาหลายเอาหลายแล้วมันยาก มันเอาไปบ่ได้ แบกสองคนไปบ่ได้ครับ
ทั้งพระทั้งเณรทั้ง ยูทูบเบอร์ YouTube ยังก็มาขอถ่ายรูปนะครับเต็มเลยตอนนี้
หลายก็ยากครับเอาไปบ่ได้
เบิ่งจังหวะนี้ปลาเอาขึ้นบ่ได้ครับผมแบกมาสองคนเอาขึ้นบ่ได้เลย ได้เอากระสอบมาถ่ายออกครับกระสอบหนึ่ง
ปลาใหญ่เอาไปแล้วเด้อครับนี่เหลือแต่ปลาน้อยปลาน้อยแบกสองคนบ่ได้ครับไปบ่ได้
คนแบกไปได้ แบกไปก็บ่ใช่ธรรมดาเด้ครับผมเพื่อสิไปฮอด
ของเฮาตัวนี้กับตัวนี้สิไล่ๆกัน
เพื่อสิไปฮอดรถ
ครับสูสีกัน
พักอยู่ประมาณ 3-4 ยก นี่แหละครับผลงานของเรา ปลามื้อนี้มีอีกตัวหนึ่งครับอยู่ฝั่งน้ำบุญ จังกึงครับ
10 โล
ได้ตัวละ10 โลมา2ตัวครับผม ผลงานรวมๆ30 โลครับ
เหยียบ4 โล
4 ตัว30 โลมื้อนี้
สูสี ซ้ำกันเลย
ของซ้ำกันบ่
ครับ
ทั้งปลาเล็กปลาน้อยก็
รุ่นเดียวกันเลย
20
บ่อึดครับผม
ได้30 โลครับวันนี้
ปลาน้อยได้เป็นประมาณ100 โลครับ
ปลาเขา บ่เปลี่ยน
ปลาขาวสอย100 โลแน่นอนมื้อนี้
ล้างบ่ล้างก่อนบ่เอาน้ำใส่
นี่ในถุงแพ ซ้ำนี่เลยครับสิมีในกระสอบอีกกระสอบหนึ่ง กระสอบถังน้ำแข็งครับผม ราวๆ 30 ถึง 40 โลในกระสอบนะ
โอ้ ใหญ่กว่าคนยกเจ้าแม่
บอกเลยพายเซครับมื้อนี้ เมื่อยขนาด
โอ้
เบิ่ง
จังกึง เออ หนึ่ง จึง
ใหญ่กว่าผมอีก ตัวปลาแต่ละตัว นี่ได้ทีหลังเขาได้ครับนี่ ถ้าไปลงพร้อมเขาอะ บอกเลยว่าจัง
แม่